ทันไหมทันไหม
กลับมาช่วงที่สองแล้ว
มีคน เอส เอ็ม เอส เข้ามา
เดี๋ยวนี้ไงก็ระหว่างที่เออคุณก็คุยไปเรื่อยๆใช่ไหมจะดู
spoil ยัง
เอส เอ็ม เอส ไปเรื่อยๆ
อ่ะนะฮะไหนๆก็จะพูดแล้วขอขอเอาเอาบทสัมภาษณ์กันดีกว่า เพราะว่าล่าสุดในเอมน้ำเขาก็เล่นซีรีส์เรื่อง
อ่าอ่าอ่า
Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บด้วยนะครับก็คือนอกจากออมกับไม้แล้วก็มีเอมน้ำด้วยนะฮะที่
ด้วย ด้วย อือฮึ นี่ไงนี่ไง
add เข้าไปในภาพยนตร์เรื่องนี้ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็ทั้งคู่เขาบอกว่าดีใจมากที่ได้มาเล่นเรื่องเดียวกันอีกนะฮะแล้วก็เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ของงานนะครับ ก็จะต้องมาจิ้นกันนิดนึงนะฮะจริงๆ คือสนิทกันอยู่ตั้งแต่บ้าน เอ เอฟแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ดีใจที่ได้สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนที่ชื่นชอบนะฮะ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังบอกอีกด้วยว่าไม่ซีเรียส ถ้าหากกระแสแฟนคลับจะ drop ลงหลังจากที่มีรุ่นน้อง AF สิบสอง เข้าบ้านแล้ว
อ่าฮะ
นะฮะ ตอนนี้ก็เอ่อเรียบร้อยแล้วกำลังเปิดแบบเรียลลิตี้
เดี๋ยวสัป
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่
ใช่สัปดาห์นี้จะเป็นเขาเรียกอะไร เทปแรกของการของการเริ่มประกวดไงเริ่มร้องใช่ใช่เขาแหละ
ยัง เข้าแล้วเข้าแล้วยังเห็นคุณเต๋าสโรชาเพื่อนคุณไปสอนแล้วนะฮะก็ล่าสุดเนี่ยนะครับก็บอกว่าทุกคนคือครอบครัวเดียวกันคือ
ใช่ไปสอนอยู่
เอ เอฟ เหมือนกันนะครับ
อ่า
ดังนั้นก็ไม่น้อยใจว่าจะแบบว่ากระแส drop อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังส่งกำลังใจไปให้รุ่นน้องด้วยว่าทนขอให้ทนรับกระแสกดดันให้ไหว เพราะว่าปีนี้มีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือคนในบ้านเนี่ยสามารถที่จะเล่นโซเชียลได้ด้วย
อ๋อเหรอ
สามารถที่จะดูกระแสในโซเชียลได้ด้วย
โอ้โห
ว่าเฮ้ย ติ่งเขาส่งกำลังใจมาให้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ไปไหนแล้ว อืม
ส่วนประเด็นที่มีคนแบบว่าแวบๆมาเห็นว่า เอ้ย น้ำยังไงตอนนี้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้จิ้นกับเอมจริงนี่นาเพราะว่ามีหนุ่มปริศนาคอยรับคอยส่งอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งเจ้าตัวจะตอบว่าอย่างไรนะฮะ
จริงเหรอ ไปฟังเบอร์
อ่าไปเลยครับ
จริงเป็น
คือมันมันชื่อเรื่องค่ะ Kiss Me มันก็เป็น
มาจากแกล้งจูบ
อ่าแกล้งจุ๊บ
ก็ก็ถ่ายรูปทำงานหนูทำงานนะทำงานหนูทำได้ทุกอย่างพี่
แฟนคลับก็แบบกรี๊ดกร๊าดเลย เอาก็กรี๊ดคือปกติพวกหนูจะแบบตบตีกันมากกว่าใช่ป่ะเราเป็นเพื่อนเราเป็นคู่เพื่อนสนิทอะไรเขาก็คงไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เขาชอบเวลาเราอยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าใช่ ใช่เขาก็ เออเขาเลือกที่จะมองภาพอย่างนั้นแล้วเขามีความสุขของเขาเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้น
แล้ว เอ เอฟ มันก็มีมา สิบเอ็ด สิบสอง รุ่นแล้วนะคะแล้วก็รุ่นพี่ เอ เอฟ ทุกคนเขาก็เขาก็ต้องผ่านจุดนี้มา
จริงๆแล้วมันเหมือนพูดว่า
ถ้าอย่างรุ่นพี่ที่มีตัวตนจริงๆทุกคนก็จะอยู่ได้เนาะเขาก็ติดตามทุกๆรุ่นตามแต่เอฟหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเหมือนเป็นครอบครัวไปเลยเหมือนเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ตามมาเรื่อยๆเคยเจอนะแต่ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าบ้านคือ
แอบดูตลอด
ไม่แต่เราแอบคิดนะว่าถ้าเป็นปีเราอะเราจะทำยังไงเพราะว่าบางทีเราอยู่ในบ้านเราก็กดดันนะคะแล้วเราต้องมานั่งรับรู้คนข้างนอกหรอเรามาหนูรู้สึกว่าน้องปีนี้ออกมาคือแกร่งเลยแล้ว
หนูแอบแอบเห็นแล้วนะเพราะว่ามันมันเมื่อวานแชทเริ่มเริ่มแรงขึ้นเริ่มมีคนปั่นปั่นน้องได้เจออะไรที่มันมันน่ากลัวสำหรับเขาอ่ะเขาก็จะหงอยเลย
อืม อืม มันจะ มันมีทั้งด้านดีด้านไม่ดีเนาะคือ
เออใช่ใช่ หนูก็ยังงงอยู่ว่าหนูไปเดินกับใครแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็บอกเขาเสมอว่าเราสองคนนี้เป็นผู้หญิงหนูก็มีเพื่อนผู้ชายปกติอยู่แล้วเรา
เราได้รวบรวมสิบอันดับภาพหวานของเอมน้ำมาเออ
อ่า จิ้นกันตั้งแต่ออกบ้านตั้งแต่ในบ้านตั้งแต่คอนเสิร์ตต่างๆ
อ่าเริ่มที่ภาพแรกนี่เราให้อันดับที่สิบเขาอะให้ชื่อว่าแกล้งจุ๊บให้รู้ว่าเอ่อภาพนี้นี่แหละเป็นภาพที่ออกอีเวนต์ล่าสุดเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่จากช่อง
ครับ
True ก็คือ Kiss Me รักล้นใจในแกล้งจุ๊บก็เป็นภาพแบบแหมอย่างนี้ไม่ได้จุ๊บหรอกฉันทำใกล้กว่านี้อีกเธอรู้ป่ะ
ห่างไปเนาะ
เออ
ว่าไป
วันไหนเชาลูกที่ฉันจุ๊บกับผู้ชายมาให้ดู
โอ้โห
ซึ่ง ซึ่งแกล้งจุ๊บจริงๆ
อ๋อคือแกล้งให้มันใกล้ชิดอ่า
แกล้งจริงๆอืมใกล้กว่านี้อีกปากกระแทกเข้าไปในปากเลยอ่ะ
เอาแล้วมันจะแกล้งยังไงอะ
ก็แกล้งคือคือไม่ได้คิดอะไร
แกล้ง อ๋อ
จุ๊บกันเฉยๆแบบเวลาฉันเมาอ่ะ
ไม่ขนลุกเหรอ
เวลาฉันเมาน้องๆมันจะมีน้องผู้ชายซึ่งเราไม่ได้คิดอะไรเลยนะอุ้ยพูดว่าเมาอ่ะเวลากินข้าวกันอ่ะแล้วพอไปถึงขั้นพี่ก็
อ่า กินยอดข้าวนะ
รักกูปะเนี่ย
อ่า
รักมึงรักมึงจูบกูเลย
โอ้โห
น้องก็จะใจแต่น้องก็เดินวับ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 อย่างนี้เลย
ผมว่ามัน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 สนองนิดภายในจิตใจ
เหมือนน้องเขาเลย คุณ คุณไม่รู้เรื่องล่าสุดเดี๋ยวฉันเปิดคลิปเต้นมันโตให้ดูโหดมากแล้วไม่รู้ตัวอันนั้นคืออันดับสิบอันดับเก้าของคุณ
อันดับเก้านะฮะชื่อภาพว่างานอบงานอบต้องมางานอบต้องมาอบยังไงอบยังไง่
อ่า เน
นี
โอ่
นะฮะภาพนี้จากคอนเสิร์ต
้ย
เอ เอฟ Reunion Concert นะฮะในภาพเนี่ยคู่จิ้นเอ็มน้ำนะครับและคู่จิ้นรุ่นพี่จากปีอื่นๆก็ร้องเพลงคิดถึงดังๆนี่ไงของนัทของนัทนัทศักดาธรที่เขา
อ่า
featuring กับน้อง
คิดถึงฉันไหมคนดี
อ่าน้องแก้วซาซ่า
เธอก็เธอก็จะคิดถึงอย่างงี้เออเออ
คิดถึงทุกวันต้องสวนกลับไปแบบนี้อะไรประมาณนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ใช่
moment น่ารักน่ารักนะ
อ่ามาดูภาพที่แปดภาพที่แปดชื่อว่าภาพระยะปลอดภัยเนี่ยดูภาพสินี่เนี่ยใกล้กว่าไอ้จูบแรกนั่นอีกเขาบอกภาพนี้ภาพจากงานอีเวนต์แรกๆหลังจากทั้งคู่ออกมาจากบ้านโดยขึ้นร้องเพลงระยะปลอดภัยคู่กันภาพนี้เห็นว่าแฟนคลับต่างจังหวัดมาดูเนี่ยทั้งเอมน้ำหลายคนเลยทีเดียวเห็นไหมมีมีแบบนี้ด้วย
ฮะ เออ อ่าฮะ ไม่หรอก น้องเขาหนักคอแหละมันก็เลยแบบว่าโน้มเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆแก้มเอม
อืม ใกล้อีกนิดนึงเนี่ยไม่ใช่ระยะปลอดภัยแล้วค่ะ นี่นี่อย่าเพิ่งนะตอนนี้แฟนคลับได้จิ้นกระจายไปหมดแล้วครับคุณมีทั้งหมดสิบภาพนี่นี่แปดยังไม่อันดับหนึ่งเลยนะอ่ะต่อไป
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่า มาต่อภาพที่เจ็ดนะฮะมองให้รู้ว่านะครับภาพนี้เป็นภาพจากงานวันพ่อครับเมื่อปลายปีที่แล้วครับถ้าใครติดตามตั้งแต่ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในบ้านน่าจะเคยได้ยินสาวเอมพูดอยู่บ่อยๆนะครับถ้าชอบใครสักคนจะมองคนนั้นบ่อยๆมองให้รู้ว่าเขาชอบ
อืม อื
มองไปเลยนะครับ
ม จี๊ดมากค่ะนี่ขนลุกแล้วนะคะดิฉันขนลุกไปเรื่อยๆค่ะ
นี่ นะครับ เออแต่ว่า
ผู้หญิงกับผู้หญิงค่ะ
แต่ภาพนี้นะฮะเขาบอกว่าช็อตสายตาของน้ำจะมองให้รู้ว่าอะไรแฟนคลับก็ลองจิ้นกันดู
จินตนาการเออ ฉันว่าช็อตสายตาน้ำเลยคุณป้าข้างหลังเนี่ยสายตาจับได้เลยว่าเห็นคนตาย
แน่ เออใช่จริงๆด้วย
อามาอันดับหกครับ ช่วงนี้ละครข้าบดินทร์เพิ่งจบไปเขาก็เลยขอขอขอบอกว่าแม่เอมของน้องนี่คือชื่อนะครับก็เป็นภาพที่น้องน้ำเชยคางน้องเอมแถมเอมยังส่งสายตาหวานให้ด้วย
ฮะ อืม อันแน่
เออ
เออแต่
เก่งเนอะเก่งเนอะเห็นตากันด้วยนี่ฉันเห็นแต่ผม
แต่ข้าบดินทร์นี่คือเขาเขาสวีทกันเยอะเลยใช่ป่ะอะไรแบบว่าจิ้นกันอ๋อ
อืม สุดสุดพลัง
อ่านะครับมาอันดับห้าครับ ต้องพูดอะไรอีกนี่นะฮะภาพนี้เป็นภาพจากมินิคอนเสิร์ตของเหล่านักล่าฝัน
ไหนดูซิ
AF11 ครับหลังจากออกจากบ้านแล้วโดยคอนเสิร์ตนี้เอมน้ำก็ออกมาร้องเพลงคู่กันเช่นเคยแต่กลับไม่ใช้เพลงหวานเหมือนครั้งอื่นๆแต่เป็นเพลงพูดทำไมของพี่ตู่ภพธรนะฮะเรียกได้ว่าออกมาปะทะคารมกันนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เพลงไม่ใช่เพลงหวานแต่ทำไมมันดูแบบดูเหมือนหวานนะฮะ
อืม หวานมากอืม
เออแต่ว่าหน้านี่คือแบบถ้าไม่ติดหมวกนี่ก็อาจจะแบบ
นี่ตอนนี้คือหมวกกระแทกใต้ตาน้องน้ำอยู่อะค่ะก็แบบน้ำโอ๊ยเจ็บเหมือนกันนะเราอย่างงี้
ใกล้กว่านี้ เอ อ
ก็ดีก็ดี
พูดทำไมพูดทำไมพี่ตู่นะ
มาอันดับที่สี่ภาพชื่อว่ากอดรัดฟัดแล้วก็วงเล็บในน้ำ
เออนี่อยากดูมากเลยอ่ะ
อ่านี่ค่ะก็เป็นภาพที่เอมเดินทางไปร่วมถ่ายทำรายการที่สวนน้ำเปิดใหม่แห่งหนึ่งนะครับหลังเบรกเนี่ย้
โอ
เอมน้ำแล้วก็เพื่อนๆที่ไปถ่ายด้วยกัน
เฮ้ยอันนี้จิ้นนะ
ก็ลงเล่นน้ำใช้นีจิ้นมากแต่ดูภาพแล้วไม่แน่ใจว่าน้ำจะกลายเป็นน้ำเชื่อมหรือเปล่าเออ
อันแน่ นะฮะ
เออก็แบบ
แต่เขาบอกว่าคนโสดนี่แฮชแท็กเลยนะฮะ
ว่า
ร้องไห้หนักมาก
ค่ะ
อันนั้นนั่นน่ะ นะครับอ่ะ
มา
มาอันดับสามดีกว่านะชื่อภาพว่า ten more night ฮะ
เฮ้ยไหนไหนไหน
ไม่ใช่ one more night แต่เป็น ten more night
เขาเขาชอบกอดกันเหมือนกันเนาะ
เออก็จะมีโมเมนต์แบบนี้แล้วก็ติ่งเขาก็แบบเก็บภาพไว้ได้ไงนะฮะเป็นภาพในคืนวันเกิดของสาวเอมนะฮะตอนที่อยู่ในบ้านเลยนะครับอ๋อขออภัยนะฮะเป็นภาพจากในบ้านครับตอนวีคที่เอมได้รับโจทย์ให้ร้องเพลง One More Night นะครับแต่ตอนซ้อมเนี่ยโชว์ให้คุณครูได้ดูครูบอกว่าให้น้ำมาแสดงเป็นคู่ของเอมนะฮะเอมจะได้สื่อสารอารมณ์เพลงไปในน้ำอ่าไปในไปในเพลงนี้นะครับ
โอ้ยครูให้จีน อ่าฮะ
งานนี้ก็ไม่รู้ว่าตอนที่สาวเอมร้องอยู่นี่คิดอะไรอยู่ถึงสื่อสารออกมาเป็นแบบนี้โน้มคอแบบนี้นะครับ
อ่า
อ่านะฮะคุณครูถึงกับส่งเสียงแซวกันลั่นห้องเลยนะครับ
ใกล้ละ
ก็เล่นกันซะนะเล่นกันซะให้จิ้นแบบนี้
เหลืออีกสองภาพอ่ามาอันดับที่สองเขาบอกว่าชื่อภาพว่าของขวัญพร้อมเสิร์ฟ
ครับ
ภาพนี้เป็นภาพในคืนวันเกิดของสาวเอมตอนนั้นทั้งคู่ยังอยู่ในบ้านนะครับซึ่งตอนนั้นนักล่าฝันผู้หญิงคนอื่นตกรอบกันไปหมดแล้วก็เหลือคู่น้ำกับเอมเนี่ยก่อนนอนน้ำก็ไปกอดเอมแทนของขวัญในวันเกิดของเอมนั่นเองงานนี้สาวเอมก็ยกมือขึ้นกอดตอบคนน้องแทนคำขอบคุณเรียกว่าคืนนั้นคงหลับฝันดีทั้งคนอวยพรแล้วก็เจ้าของวันเกิดซึ่งฉันมั่นใจว่าแฟนคลับคงฝันดีกว่าค่ะ
อ่า อ๋อ แต่ไม่ได้เกาะนอนกอดทั้งคืนใช่ไหม
ไม่ได้ดูอ่ะปีนี้ไม่ได้ดู
เออนะครับอ่ะอันดับหนึ่งอะไรดีกว่า
มาดูอันดับหนึ่งสิว่า
การเดินทางที่แสนพิเศษ
เออไหนดูซิ
โอ้นี่ไปเมืองนอกเหรอ
ใช่
นะฮะเป็นภาพจากทริปเที่ยวเกาหลีนะฮะของเอมน้ำและแฟนคลับนะฮะซึ่งเลือกภาพนี้ให้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเป็นการเที่ยวต่างประเทศด้วยกันครั้งแรกของทั้งคู่นะฮะ
อ๋อ
ทั้งคู่ก็มีความสุขกับทริปนี้มากเลย หลังจากที่อยู่ในบ้านมาด้วยกัน สาม เดือนเต็มใช้ชีวิตด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีทั้งเรื่องที่ไม่เข้าใจโกรธกันงอนกันแต่ก็ปรับตัวเข้าหากันได้จนเข้าใจกันในที่สุดนะฮะทีมงานจึงขอตั้งชื่อภาพนี้ว่าการเดินทางที่แสนพิเศษนั่นเองนะครับเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขของทั้งเอมน้ำและแฟนคลับที่อยู่แอบแอบดูอยู่แน่นะครับ
เออ ก็จิ้นกันไปตามระเบียบนะครับสำหรับเออเราก็รวบรวมมาให้ชมกันว่าเออเห็นไหมล่ะ
เอ
ว่าเขา
อเรียกได้ว่า
ว่าเขา
ร้อนๆหนาวๆก็อยู่ด้วยกันนะคู่นี้นะ
อืม
เออนะฮะอ่ะ
อืม
โอเคนะครับก็ฟินกันไปสำหรับเอมน้ำสะใจถูกใจไหมนะครับ
เนาะเออ
ถ้าถูกใจนะฮะคำชมอยู่ไหน
เขียนว่าก๊อฟน่ารักเขียน